สวัสดีครับ มาพบกันกับตั๋งชาแนลครับ ตั๋งชาแนลก็สิมาเติมไอ้น้ำกรดเติมน้ำกรดแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ สาม เค N100 ขนาด หนึ่งร้อย แอมป์ลูกยาวใส่รถบรรทุก จะเป็นลูกยาวครับ ลูกยาวใส่รถบรรทุก เดี๋ยวออกมาหน้าตาก็จะเป็นจังซี่ แต่สิเติมประมาณลูกละสองขวด มื้อเดียวเราก็สิได้เติมไปทีละขวด ลูกละสองขวดก็บ่น่าเต็ม โอ้ระวังมันฟงใส่เสื้อเด้อกางเกงนี่มีแต่หูฟงใส่เสื้อฟงใส่กางเกงนี่จักบาทมีในถุงนี่สามร้อยเจ็ดสิบบ่มีมีแต่ใบร้อยสองขวดก็เกือบเต็มมันพอดีเลยล่ะระวังแต่ถือขาถือกางเกงถือเสื้อน้ำกรดสอดแวบเอาล่ะ
ที่บอกการใช่
ได้ขนาดนี้ลูกเดียว
ใช่หนูว่านี่คุยกับคนที่ผมเลยครับมันใส่ยี่ใส่ยี่สี่รู้โวลต์มันจะต้องไฟขาดขึ้น
สี่ล้อกลางมันใช้สิบสองโวลต์
ไม่ใช่ลูกหน่อยสองลูกยี่สิบสี่หลอดขาดขึ้น
ไม่ขาด
ข้างหลังข้างหลังเนี่ยแน่นอน
อืม
มันหลุมเก่าเขาก็แน่ใจมันจะเป็นหกหลอดหรือสี่หลอดอาจจะแม่นต้องบางเลย
นะ
วงกระโดดนะสี่หลอดกลาง
สี่ล้อกลางใส่
โอเค
เออใส่สิบสองโวลต์ เสร็จเรียบร้อย เอาอยู่จะบอก เสร็จเรียบร้อยก็ทิ้งไว้สักพัก
ฮะ
เอาก็มาวัดไฟ
เอาไปชาร์จอีก
อ่าก็ขึ้นแล้วตัวขึ้นแล้วขึ้นไวแต่ ตัวนี้ก็ขึ้นไวตัวอื่นมันโดนเติบ
ขึ้นไว้น้ำหยอดเลย
อืม อ่า ร้อยแปดสิบแล้ว